오! 와.
ทาดา นี่อะไรอะ มือเล็กเหรอ
ขนม
แข่ง
ฉันจะชนะ
พร้อม ลุย
อย่าทำให้ฉันหัวเราะสิ
ลงโทษอีกครั้ง
รสชาติแปลกๆแฮะ
บีบ ลุย ลงโทษ
แสบจังเลย โอ้ยผิวฉัน
ใส่มันให้กับผิวของคุณ
แพ้ตลอดเลย
พร้อม ลุย โฟกัส
ฉันชนะ
ลงโทษ
ครั้งสุดท้าย
น้ำส้มสายชู
1 3
2 ไป เธอกินกระดาษไม่ได้นะ
บ้าจริงไม่เอาแล้ว
เรียบร้อย ลูกกวาดแสนเปรี้ยว นี่ รับนะ ลงโทษอีกแล้ว
ฉันจะชนะ
ไม่ ฉันสิชนะ
ลองทอด
ลงโทษ
เอ้ยรสเหมือนยาเลย ในที่สุดก็ตาเธอ
อู้เปรี้ยว อันสุดท้าย ลงโทษ
아.
บ๊ายบาย